ครับก็พอเป็นแบบนี้ไงมันเลยมีความรู้สึกว่า
อืม ค่ะ
ถึงแม้จะผลิตแพทย์เพิ่มแต่ถ้าระบบใหญ่ๆที่เป็นโอ่งใหญ่ๆเนี่ยมันไม่มีการอุดรูรั่วซะมันก็ไม่สามารถที่จะในการแก้ปัญหานี้ได้ในระยะยาวอย่างหนึ่งที่เขาบอกกันว่าคือพอแพทย์ที่ทนจากระบบแบบนี้ไม่ไหวก็ออกออกไปอยู่เอกชน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
บางคนเนี่ยกำลังเรียนต่อเฉพาะทางเอกชนจ่ายให้เลยนะ
อืม
ไปอยู่กับเราเราจ่ายให้เลยค่าที่คุณเรียนเนี่ยและต้องชดใช้หลวงเท่าไหร่อะไรแบบนี้มันก็เลยเนี่ยเป็นภาพรวมที่ว่าคือถ้าไม่แก้ในส่วนของโครงสร้างทั้งระบบเนี่ยมันก็ยังจะเป็นรูรั่วอยู่นะครับซึ่งทางสหภาพแพทย์ผู้ปฏิบัติงานบอกว่าเรื่องนี้เคยเชิญทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคนปัจจุบันอย่างนายอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยมาพูดคุยกันแล้วถึงภาระงานต่างๆที่หนักเนี่ยนะครับแต่ก็บอกว่าไม่ได้รับการตอบกลับจึงหวังนะครับว่ารัฐมนตรีคนต่อไปที่จะมาดูแลกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจะมาดูแลในเรื่องนี้ต่อครับซึ่งสหภาพแพทย์ผู้ปฏิบัติงานได้ออกแถลงการระบุแบบนี้ครับว่าจากกระแสที่แพทย์ลาออกที่เป็นประเด็นทางสังคมในปัจจุบันจนถึงการแถลงข่าวในวันที่
ค่ะ ค่ะ
หก มิถุนายนที่ผ่านมาซึ่งจัดโดยกระทรวงสาธารณสุขทางสหภาพแพทย์ผู้ปฏิบัติงานขอขอบคุณทางกระทรวงสาธารณสุขครับที่มีการตอบสนองต่อกระแสดังกล่าวและเปิดเผยข้อมูลสถานการณ์ปัจจุบันในด้านปัญหาการขาดแคลนแพทย์การสูญเสียแพทย์ออกจากระบบและการให้บริการภาครัฐอย่างต่อเนื่องถึงสาเหตุภาระงานที่มากเกินศักยภาพทั้งจำนวนชั่วโมงที่ติดต่อกันสูงสุดนานมากกว่าร้อยชั่วโมงต่อสัปดาห์รวมถึงค่าตอบแทนที่ไม่เหมาะสมกับภาระงานที่แพทย์ต้องรับผิดชอบซึ่งกระทรวงสาธารณสุขครับได้ยอมรับถึงปัญหาและข้อจำกัดต่างๆแก่สาธารณชนในวันนี้ครับ
คือรายละเอียดก็บอกว่าการทำงานเป็นระยะเวลาต่อเนื่องมากกว่า แปดสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นอกจากจะเพิ่มความเสี่ยงในการเสียชีวิตของผู้ป่วยแล้ว ก็ยังเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานของแพทย์ด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่ภาครัฐเนี่ยมองมองข้ามความสำคัญ ทำให้ปัญหาส่วนนี้เนี่ยมันฝังรากลึกในระบบสาธารณสุขไทยมาเป็นระยะเวลายาวนาน การแถลงถึงข้อจำกัดแล้วก็การแก้ไขปัญหาโดยปราศจากความชัดเจน แล้วก็ยังไม่ได้พูดถึงปัญหาหลักการเกี่ยวกับเรื่องของการปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมขององค์กร การแก้ไขปัญหาเรื่องความโปร่งใสในการจัดสรรภาระงาน หรือการเพิ่มการเข้าถึงการบริการสุขภาพในรูปแบบอื่นที่ไม่ใช่โรงพยาบาล ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังเป็นอย่างมากค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีกรณีที่สหภาพแพทย์ผู้ปฏิบัติงาน ได้พยายามเชิญรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ เพื่อเข้าร่วมการประชุมแล้วก็หาทางออกร่วมกันจากหลายภาคส่วน แต่ก็ไม่ได้รับการตอบกลับมาแต่อย่างใด จนถึงวันนี้พวกเราแพทย์กลับได้คำตอบเพียงแต่ว่าปัญหาเหล่านั้นอยู่นอกเหนือความสามารถของกระทรวงที่จะปรับเปลี่ยนเรื่องค่าตอบแทน และตำแหน่งเพิ่มเติมที่มีความเหมาะสมให้กับแพทย์ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้นอย่างยิ่ง ในฐานะผู้บริหารระบบสาธารณสุขของประเทศค่ะ
ครับดังนั้นครับทางสหภาพแพทย์ผู้ปฏิบัติงานขอยืนหยัดเคียงข้างแพทย์ผู้ปฏิบัติงานทุกท่าน ไม่ว่ากี่รัฐบาลจะเปลี่ยนผ่าน เราจะต้องสู้กับความไม่เป็นธรรม และการกดขี่ที่เกิดขึ้นในสังคมไทย จนกว่าวิชาชีพของพวกเราจะสามารถช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ได้โดยปราศจากความกังวลและแรงกดดันจากการทำงานที่ถูกกดขี่อย่างไม่เป็นธรรมครับ ทั้งนี้ครับทางสหภาพแพทย์ผู้ปฏิบัติงานหวังเป็นอย่างยิ่งว่ารัฐมนตรีว่าว่าที่รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขคนต่อไปเนี่ยนะครับจะเรียนรู้ข้อผิดพลาดจากความพยายามในการแก้ไขปัญหาในปัจจุบันไม่ยึดติดกับกฎเกณฑ์ที่ขัดขวางการพัฒนาวงการแพทย์และระบบสาธารณสุขไทยโดยยึดประโยชน์สูงสุดของประชาชนเป็นที่ตั้งหยุดเพิ่มความเสี่ยงให้ผู้ป่วยคืนความเป็นมนุษย์ให้กับแพทย์และบุคลากรสาธารณสุขในทุกวิชาชีพด้วยความหวังที่อยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับขณะที่เพจของสหภาพแพทย์ผู้ปฏิบัติงานได้ทวิตข้อความผ่าน Twitter นะครับ แอดเนี่ยนะฮะบอกว่า ที เอฟ พี ยู underscore official เนี่ยนะครับระบุว่าเราเคยติดต่อท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขคือนายอนุทิน แฮชแท็กคุณอนุทินเอาไว้เนี่ยนะครับเพื่อเข้าร่วมประชุมกับทางเราและก็ทางสธ.ร่วมกับคณะกรรมาธิการแรงงานในปีที่แล้วเพื่อหาทางออกในกรณีแล้วก็แฮชแท็กว่าหมอลาออกแต่ไม่มีเสียงตอบรับใดๆที่แสดงถึงความห่วงใยในปัญหาดังกล่าวครับ